บุรีครับกับรายการทางด้านปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับไทยลีกสามโซนภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับเป็นทางด้าน เอ เอ วี พิฆาตครับนาวิกโยธิน เอฟ ซี ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านทัพทิมเพิงครับ RBRU จันทบุรียูไนเต็ดครับ ชัชนันท์สุดแก้วครับผู้รักษาประตูครับทางด้านผู้เล่นหมายเลขห้าครับทางด้านณัฐชัยรักกำเนิดครับสิบเก้าครับณชนกกลิ่นหอมครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับกุลพันธ์ครับสุขภูทวงครับผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าก็สหพันธ์ครับสารนอกครับและหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับทางด้านโค้ชภูวนัยวงคำพาครับ ก็เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับนูกวีดังเวลาเดินครับ มาตัดภาพมาลุยกันต่อครับบอลอยู่ในการครอบครองของทางด้านเจ้าบ้านครับ เอ เอ วี พิฆาตครับนาวิกโยธิน เอฟ ซี ขวามาแดนบนเลยครับเก็บบอลเล่นได้ครับทางด้าน RBRU ครับจันทบุรียูไนเต็ดครับโดนเหนียวมาสไลด์เก็บหนึ่งจังหวะตบกลับมาแดนบนแล้วไปแล้วยังไงกลับมาเก็บไว้ก่อนครับผู้เล่นแดนบนหน้าเป้าครับของทางด้านทัพทิมเพิงครับ RBRU ยูไนเต็ดครับแล้วยัด cut back ตบเข้ามาแล้วใส่ซ้ายเน้นๆเรียบร้อย โอ้โหบอกว่าเรียบร้อยเลยครับขยับหนีแล้วครับทางด้านทีมเยือนทัพทิมเพิงครับ RBRU จันทบุรียูไนเต็ดครับวุฒิดอนอิน ตบกลับมาทางด้านณัฐการแก้วกองครับลากได้สวยแล้วเบิ้ลคืนยัดมาแล้วยังไงหาจังหวะการเข้าทำกันอยู่แล้วเหนียวด้วยขวาเน้นๆครับ วสันต์มาลาครับ ลากหนีกันมากบแล้วแทงยาวๆมาโดนบีบโดนบังมาลุมมาตุ้มกันอยู่ครับจังหวะนี้ก็ระแวกสกัดไปครับทางด้านสรวัตรครับสรวิทย์บัวชาแล้วยังไงจังหวะนี้ใส่ขวาเน้นๆโอ้โห ถุมฝาขึ้นมา หนีการประกบแล้วยัดมาผ่านณัฐวุฒิอนินไปได้ครับแล้วกลับมาเก็บแล้วใส่ซ้ายเน้นๆแล้วดาบสองยังไงโอ้โห แล้วใส่ขวาโค้งๆเข้ามาแล้วติดสกัดยัดโดนบล็อกแล้วเคลียร์ดาบสองณัฐวุฒิออนอินโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับแล้วมีสัญญาณนกหวีดเลยครับ ฟาว เท้าสู่เท้าครับมันนั่นเกิดพงครับเชื้อขาวครับขอดฝาขวามาไม่ผ่านแล้วได้โคกเปิ้ลคืนยังไงแล้วใส่ใส่ใส่ไม่ได้ไม่ได้ครับติดไม้ติดมือครับ อ่านเกมขาดอยู่ครับทางด้านภูตะวันครับปางทองครับ ก็ยังติดเซฟครับ super sub super save อยู่ครับทางด้านภูตะวันปางทอง ปั่นขวาโค้งเลยครับอืมแล้วสิ้นสุดเสียงนกหวีด ถือว่ายังไม่เป็นที่สุดครับจบในช่วงต้นควอเตอร์แรกครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างทางด้านทัพทีมเพิงครับ RBRU จันทบุรียูไนเต็ดครับได้ไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับพักกันสักครู่ครับ สวัสดีครับมาชมเกมกันต่อครับ ตัดภาพมาครับ จะได้เป็นฝ่ายตั้งเตะครับทางด้านทีมเยือนครับของทางด้านทัพทีมเพิงครับ RBRU จันทบุรียูไนเต็ดครับเป็นการขึ้นนำไปก่อนครับจากจังหวะการเข้าทำของนักกัปตันทีมครับบุตรลันนัมเบอร์ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับนั่นปฏิพัฒน์อามาตันตีครับต้องดูว่าทางด้านเจ้าบ้านครับ เอ เอ วี พิฆาตกับนาวิกโยธิน เอฟ ซี ครับจะแก้เกมเดินเกมยังไงต้องดูกันยาวๆกับควอเตอร์ที่สองครับ มีการตีธงบกสะบัดครับล้ำหน้าไปก่อนครับ
ก็สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับผม
หนึ่งท่านเท่านั้นครับ เบิร์นมาเดินเกมใหม่ครับแล้วปั่นขวาโค้งๆมา แล้วยังไงโอ้โห้
โอ ย โอ้เรือจะ
ปากมาณัฐการแก้วกองมองซ้ายมองขวายัด cutback เบิร์นมาแล้วดาบสองณัฐวุฒิออนอินเน้นๆแล้วเรียบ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 ยังไง
จุดโทษทันที
โอ้โหดุลพินิจของกรรมการจังหวะนี้ครับต้องบอกว่าถึงฎีกาจุดโทษเลยจ้า
แล้วก็เป็นจุดโทษฮะโอ้โหอาจารย์ต้าเป่าให้จุดโทษครับเมื่อสักครู่ว่าไม่เก่งนะใครอะที่แตะหลบอะ
เอาแล้วก็ต้องบอกว่าสนุกเลยครับแฟนคลับแฟนเชียร์ของเจ้าบ้านนี่ตีกันกองแทบแตกเลยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้ไม่ใช่กองอย่างเดียวรอของวงมาด้วยอะมีอยากของวงอะ
<laughs> แล้วลูกหวีดดังซอยหนึ่งจังหวะแล้วยัดด้วยขวาโอ้ย
เรียบฮะเรียบแล้วก็เรียบแล้วก็เรียบร้อยครับตามตีเสมอ
โอ้ ต้องบอกว่าเรียบร้อยเลยครับปั่นด้วยขวาจังหวะนี้ไม่ได้ว่าแค่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับต้องบอกว่าปั่นด้วยขวาเอาหนึ่งจังหวะแล้วโซโล่เดี่ยวไปแล้วปาดเข้ามาที่จุดนั้นหมายเข้าฮอตได้หรือเปล่าไม่ได้ ปฏิกิริยายังดีอยู่ครับทางด้านภูตะวันครับปางทองครับจากสีแดงลงน้ำสีแดงครับ เอ วี พิฆาตนาวีทเวนตี้ครับทางด้านเจ้าบ้านครับแล้วโดนบีบโดนเบิร์นบาโลเตดี้แล้วใส่ซ้ายโอ้ย
ทุบออกมาก่อนนะครับผู้รักษาขับหรือเปล่าหรือว่าจะแบ่งกันคนละหนึ่งคะแนนหรือจะเป็นสามแต้มของเจ้าบ้านนะเวลามันยังมีอยู่อะ
เอาแล้วจังหวะนี้ตัดภาพมา set play set piece ฟรีคิกจังหวะนี้จะเป็นซ้ายสายฟ้าหรือว่าจะเป็นฝาดาวตกและเลือกที่จะใช้มุมเหลี่ยมเท้าซ้ายครับบาโลเตลี่แล้วใส่ซ้ายเน้นๆโอ้
โอ้ยอีกครั้งอะผู้รักษาประตู
ย
ชัชนนท์
โอ้โหต้องบอกว่าเปิดมานักการแก้วกองครับจากเท้าสู่เท้าแล้วมาได้สวยแล้วได้โตแล้วยังไง บอลมันย้อนมาครับอยู่ด้านปฏิพัฒน์ครับเจริญทัศน์ครับต้องเคลียร์ทิ้งมาที่จุดนั้นหมายครับวีดบึ้มมาครับ ยังไงได้โคกต้องส่งคืนมาชัชนันครับสุดแก้วดึงช้าเลยครับก่อจูบลูกคำเลยครับ
ผู้ตัดสินนี่มองนาฬิกาแล้วมองนาฬิกาอีกครับเป็นนาฬิกาจากปาเต้ฟิลิปว่าที่แกดูว่า
<laughs> ต้องบอกว่านั้นนัทนันสุดแก้วนี่กอดจูบลูกคำไร้เลยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นเลยครับ
ปล่อยเกมยาวมาตรงกลางสนามครับดูดูไปมันก็เวลาเดิมแล้วดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกแล้วผู้ตัดสินแม่งเตรียมข้ามนกหวีดเป่าจบเกมอะจัดเก่งอะ
แล้วสิ้นสุดเสียงนกหวีดถือว่าเป็นที่สุดนะครับจบแบ่งกันไปครับคนละหนึ่งแต้มสมันเกอร์เสมอกันครับ
วันนี้ก็การถ่ายทอดสดนะต้องขอขอบคุณนะหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยครับทางด้านร้านผลิตภัณฑ์ครับกีกีฬาโอเคสปอร์ตครับ
แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มตาช้างครับ